พระคเนศในประวัติของพระอิศวร พระอิศวรมีโอรสสององค์คือ พระคเนศกับพระคันธกุมารโอรส ทั้งสององค์นี้มีประวัติแตกต่างกันมีนิสัย และสติปัญญาคนและแบบพระคเนศ มีลักษณะเป็นปราชญ์มีปัญญาว่องไวส่วนพระคันธกุมารมีนิสัย ตรงไปตรงมาแต่ปัญญาไม่ว่องไวเหมือนพระคเนศผู้พี่เรื่องความฉลาดไหวพริบของทั้งสองมีเรื่องคล้ายๆกันอยู่สองเรื่องเรื่องหนึ่งเล่าว่าครั้งหนึ่งขณะที่พระอิศวรกำลังประทับอยู่บนเขาไกรลาส พร้อมด้วยโอรสทั้งสองนั้น พระนางปารวตีหรือพระอุมาผู้เป็นชายาได้นำมะม่วงมาถวายผลหนึ่งแล้ว ก็จากไปโอรสทั้งสองเห็น มะม่วงเข้าก็พยายามที่จะแย่งเอามะม่วงผลนั้น จากพระอิศวร ให้ได้เมื่อต่างก็จะเอาให้ได้จึงเกิดการทุ่มเถียงกันขึ้นมะม่วงผลเดียวไม่อาจแบ่งให้โอรสทั้งสองได้แต่ในที่สุดพระอิศวรก็คิดอุบาย จึงได้ประกาศว่าถ้าใครไปรอบโลกได้เจ็ดรอบและมาถึงก่อนก็จะได้มะม่วงงอผลนั้นคันธกุมารเป็นคนรวดเร็วอยู่แล้วก็ไม่รอช้าขึ้นขี่นกยุงออกเดินทางทันทีแต่พระคเนศแทนที่จะขี่หนูไล่กวดพระคันธกุมารไปกลับลุกขึ้นเดินวนรอบพระอิศวร จนครบเจ็ดรอบแล้ว ก็ทูลพระอิศวรว่าข้าแต่พระบิดาพระองค์คือจักรวาลและจักรวาลคือพระองค์ซึ่งมีความในแฝงว่า พระอิศวรเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างโลกด้วยและถือกันว่าใครได้ประทักษิณบิดาครบเจ็ดรอบแล้วได้กุศลเท่ากับไปรอบโลกพระอิศวรเมื่อได้ยินพระคเนศอธิบายเช่นนั้นก็ชอบพระทัยจึงประทานมะม่วงผลนั้นให้และกว่าพระคันธกุมารจะเดินทางไปครบเจ็ดรอบพระคเนศก็กินมะม่วงเสียหมดแล้วนี่แสดงว่าพระคเนศฉลาดกว่าพระคันธกุมาร อีกเรื่องหนึ่งเมื่อทั้งสองมีอายุสมควรจะแต่งงานได้ก็เกิดปัญหาว่าใครจะแต่งงานก่อนในที่สุดพระอิศวรกับพระนางปวารณาตรีเห็นพ้องกันว่าใครเดินทางรอบโลกได้ก่อนก็ควรแต่งงานก่อน ก็ควรแต่งงานก่อนถ้าขันธกุมารขี่กระยุงออกนำตามเคยส่วนพระคเนศ คงนั่งเฉยพอเห็นน้องไปรับตาแล้ว ก็ลุกขึ้นเข้าไปหาพระอิศวร และพระนางปวารีกระทำประทักษิณ บิดามารดาเจ็ดรอบแล้วกล่าวว่าถ้าบุตรทำปารทักษิณ บิดามารดาครบเจ็ดรอบก็ได้กุศลเท่ากับไปรอบโลกพระอิศวร และพระนางปารวตีได้ฟังพระคเนศอ้างพรเวทเช่นนั้นก็พอพระทัยในปัญญาจึงจัดแจงแต่งนางพุทธิและสิทธิ์ให้กับพระคเนศทั้งสองนางฝ่ายพระคันธกุมารกลับมารู้เรื่องเข้าก็เสียใจเลยไปบำเพ็ญตบะอยู่ที่เขาเกรานด ส่วนเรื่องที่พระคเนศมีหน้าเป็นช้างนั้นมีเรื่องเล่าหลายอย่าง เรื่องหนึ่งเล่าว่ามีอสูรพรหมตนหนึ่งชื่อมูลคณียักษ์เกิด พร้อมด้วยแผ่นดินได้พรพระเป็นเจ้าทั้งสามมีจักษุทั้งสองเป็นเปลวไฟถือตัวว่าเป็นใหญ่กว่าเทวดามนุษย์ทั้งหลายเที่ยวเบียดเบียนตรีโลกทั้งสามฤาษีทั้งหลายปรึกษาพร้อมกันขึ้นเฝ้าพระอิศวรกราบทูลประพฤติเหตุทุกประการพระอิศวรจึงเสด็จลงมาจากเขาไกรลาสอเพื่อจะทำสงครามด้วยสุรตนนี้อสูรตนนี้ก็ไม่เกรงกลัวลืมตาไฟให้บังเกิดเป็นไฟล้อมพระอิศวรไว้โดยรอบพระอิศวร จึงแสดงเทวฤทธิ์ประดิษฐานขึ้นเหยียบเหนือหลังอสูรมูรคณีแล้วจึงเปิดท่อน้ำท่อเพลิงออกจากช่อง พระกันทั้งสองให้ตกต้องศีรษะอสูรมูลคณีอสูรนี้จึงสิ้นฤทธิ์พระอิศวร จึงสาปอสูรนี้ ให้เป็นพาลีแล้วส่งเสด็จกลับเขาไกรลาสในการภายหลังจึงได้บังเกิดพระคันธกุมารขึ้นหลังจากนั้นนางเทพอัปสรองค์หนึ่งเป็นข้าเฝ้านางพระราชวดีปราศจากธรรมคติแห่งจารีเทพอัปสรทั้งหลายก็จุติลงมากำเนิดเป็นช้างน้ำชื่ออสุรพังคีได้เป็นใหญ่กว่าหมู่อมนุษย์ทั้งหลายอสุรพังคีนั้นมีจิตหยาบช้าเที่ยวเบียดเบียนตรีโลกทั้งหลาย ให้ได้รับความเดือดร้อนความทราบไปถึงพระอิศวร จึงทรงพระดำริ จะให้พระขันพระกุมารไปปราบแต่จะโสกันเสียก่อน พอมาถึงวันมงคลฤกษ์จะโสกันนั้น จึงให้ไปเชิญพระเป็นเจ้าทั้งสองคือพระพรหม และพระนารายณ์มาตัดพระกระเสาให้เป็นมงคล พร้อมด้วยพระเป็นเจ้าทั้งสามภพพระพรหมและเทพยดาทั้งหลายมาประชุมพร้อมกันที่สถิตแต่พระนารายณ์เผอิญให้บรรทมหลับสนิท พระนางลักษมีพระนางเมสวลีก็มิอาจจะปลุกจากบรรทมได้พระอิศวรกับพระพรหมและเทพยดาทั้งหลายคอยพระนารายณ์อยู่นานจวนจะถึงฤกษ์อยู่แล้วพระอิศวร จึงมีองค์การให้เอามหาสังพิชัยทุยไปเป่าปลุกบรรทมพระนารายณ์ในเกษียรสมุทร พระนารายณ์กำลังบรรทมหลับสนิทแว่วเสียงมหาสังก็ลืมพระเนตรขึ้นเห็น พระอินทร์จึงตรัสว่าโลกทั้งหลายเป็นเหตุประการใดพระอินทร์จึงกราบทูลว่าพระอิศวร มีองค์การให้ข้าพระบาทเอามหาสังพิชัยเป่าปลุกบรรทม เพื่อเชิญเสด็จไปตัดพระกสาวพระคันธกุมารในเวลานี้พระนารายณ์ได้ฟังก็พลั้งพระโอษฐ์ออกไปด้วยกำลังมูบรรทมว่าลูกหัวหายจะนอนหลับให้สบายก็ไม่ได้แล้วเสด็จจะมากับพระอินทร์ขณะเมื่อพระนารายณ์ตรัสนั้นด้วยอำนาจวาจาสิทธิ์พระเศียรพระขันพระกุมารก็อันตรธานหายไปครั้น เมื่อพระเป็นเจ้าทั้งสามมาถึงพร้อมกันพอได้มงคลฤกษ์ก็ไม่เห็นพระเศียรพระคันธกุมารเสียแล้ว จึงปรึกษากันว่าวันนี้เลิกไม่ดีห้ามทำการมงคลต่อไป จึงได้เรียกกันว่าวันโลกาภินาศแต่นั้น มาพระอิศวรมีองค์การให้พระวิษณุกรรมไปนำศีรษะมนุษย์ ที่ถึงแก่ความตายในโลกมนุษย์มาต่อแทนพระเศียรพระคันธกุมารที่หายไปพระวิษณุกรรม ก็ลงมาหาไม่ได้เพราะไม่มีใครตายในวันนั้น จึงได้กลับไปทูลพระอิศวรพระอิศวร จึงสั่งมาใหม่ว่าใครก็ได้ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ถ้านอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกและสัตว์นั้นถึงที่ตายแล้ว ก็ให้นำศีรษะมาเถิดพระวิษณุกรรมกลับลงมาอีกครั้งได้ตรวจดูจนทั่วก็พบช้างพลายช้างหนึ่งนอนผินศีรษะไปทางทิศตะวันตก ก็นำศีรษะครั้งนั้นไปถวายพระอิศวร เมื่อเมื่อต่อเข้ากับร่างของพระคันธกุมารแล้ว พระเป็นเจ้าทั้งสามก็เปลี่ยนพระนามให้ใหม่ว่าพระมหาวิคเนศพระอิศวรสั่งให้พระมหาวิคเนศไปปราบอสูรพังคีพระมหาวิคเนศก็สำแดงพระกายเป็นสี่ก้อนก้อนหนึ่งถือบ่วงบาศก้อนหนึ่งถือขอก้อนหนึ่งถือค้อนเหล็กก้อนหนึ่งถือก้อนเหล็กแดงทอโรงมุสิกะมีหนูเป็นพาหนะไปบากกับพวกมนุษย์บริวารของอสูรพังคีพวกอสูรสู้ไม่ได้จึงดำหนีลงไปในแม่น้ำยมนาซ่อนตัวอยู่กลางมหาสมุทรพระมหาวิคเนศจึงอ้าพระโอษฐ์สูบเอาน้ำในแม่น้ำยมนาจนแห้งเห็นตัวอสูรพังคีแล้วจึง ถอดงาเบื้องซ้ายคว้างถูกอสูรพังคีและบริวารทั้งหลายจนสิ้นชีวิตนับเป็นชัยชนะครั้งแรก ซึ่งพระเป็นเจ้าทั้งสามเห็นว่าที่เสียนี้เป็นมงคลอยู่แล้วอย่าเปลี่ยนใหม่อีกเลยและประกาศว่าเมื่อคนทั้งหลายจะกระทำพิธีใดๆให้ทำรูปพระมหาวิคเนศขึ้นบูชาก็จะเป็นมงคลและจากเรื่องนี้เองที่ตามประเพณีของไทย เราก็พลอยห้ามนอนศีรษะหันไปทางทิศตะวันตกด้วยโดยถือว่าเป็นทิศที่นอนของคนตาย หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ไทย เราดัดแปลง ให้เข้ากับความเชื่อของเราก็เป็นได้ อีกเรื่องหนึ่งมีในคัมภีร์พรหมไวยวัตปุราณะโดยกล่าวว่าพระอุมา ไม่มีโอรสพระอิศวรจึงแนะนำให้นางทำพิธีปัญญาพรตคือบูชาพระวิษณุนารายณ์ในวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนสามเรื่อยไปทุกวันจนครบหนึ่งปีตามพิธีต้องมีดอกไม้ผลไม้ขนมต่างๆตลอดชนแก้วแหวนเงินทองเตรียมไว้เพื่อให้เป็นทานแก่พราหมณ์พันคนทุกวันมีการเลี้ยงพราหมณ์ด้วยนับว่าเป็นพิธีใหญ่มากคนธรรมดาทำไม่ได้พระอุมาต้องถือศีลสำรวมกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ระลึกถึงแต่พระนารายณ์ตามเรื่องว่าพระอุมาปฏิบัติเช่นนี้อยู่เป็นเวลานานก็ไม่ได้โอรสจนเกิดความท้อถอยเสียใจแทบจะล้มเลิกพิธีแต่แล้ว ก็มีเสียงร้องบอกว่าให้กลับเข้าไป ในห้องเถิดจะพบกุมารซึ่งพระกฤษณะมาเกิดเป็นโอรสพระอุมาเข้าไปดูก็พบกุมารจริงๆเมื่อบรรดาเทพทั้งหลายทราบเรื่องต่างก็พากันมาอวยชัยให้พรในบรรดาเทพเหล่านั้น มีพระสนิหรือพระเสารวมอยู่ด้วยพระสนิมาเพื่อเป็นเกียรติเท่านั้นเองไม่กล้ามองกุมารนั้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะครั้งหนึ่งภรรยาพระสนิหาว่ามัวแต่ภาวนาถึงพระวิษณุไม่เอาใจใส่นางเลยสาปว่าถ้าพระสนีมองดูใครก็ให้ผู้นั้น ถึงแก่ความพินาศพระอุมาเห็นพระสันนิดูแต่พื้นไม่มองกุมารก็ชักไม่พอใจถามว่าทำไมไม่มองดูลูกของนางบ้าง พระสนิก็เล่าเรื่องที่ถูกสาปให้ ฟังพระอุมาออกจะไม่ค่อยเชื่อเห็นว่าพระสนิจะกลัวมีมากไปเสียหน่อยก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกนะดูเถอะ พระสนิยังไม่แน่ใจก็บอกให้พระยมเป็นพยานแล้ว ก็เหลือบมองดูพระกุมารนั้นฉับพลันเสียงกุมารก็ขาดกระเด็นแล้วไม่เป็นเท่าฐาน ทำให้พระอุมาเสียใจและขัดเคืองพระสนิเป็นอันมากทั้งทั้งที่เป็นผู้อนุญาตเองพระอุมาเลยสาปให้พระสนิเดินเขาไขขยเยกส่วนพระนารายณ์ได้เสด็จขึ้นทรงครุฑไปยังแม่น้ำบุปพัดแล้วนำเศียร ช้างกลับมาต่อที่สอกุมารกุมารนั้นเลยมีเศียร เป็นช้างกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง อีกเรื่องหนึ่งมีนาง ชัยยาและวิชยาพระสหายของพระอุมาได้ออกความเห็นว่าพระอุมาน่าจะมีคนใช้เป็นของตนเองดีกว่าใช้คนของพระอิศวร ซึ่งพระอุมาก็เห็นด้วยคราวหนึ่งพระอุมากำลังส่งน้ำอยู่ในตำหนักพระอิศวรโผล่เข้าไปอย่างไม่ตั้งใจทำให้พระอุมานึกถึงคำแนะนำของพระสหายขึ้นมาได้จึงเอาใครจากผิวหนังปั้นเป็นรูปคนงามขึ้นมาแล้วสั่งให้เฝ้าทวารไว้ยังกวดขันใครจะเข้าไปข้างในไม่ได้เด็ดขาดนอกจะได้รับอนุญาตและมอบกระบองเหล็ก ให้เป็นอาวุธ ซึ่งก็คือพระวิฆเนศวันหนึ่งพระอิศวรมีความประสงค์จะมาพบพระอุมาแต่เมื่อมาถึงหน้าห้องก็ถูกนาย ทวารบาล หน้าใหม่ที่พระองค์ไม่รู้จักยืนขวางกั้นไม่ยอมให้เข้าไปพระอิศวรก็ดึงกันจะเข้าไปให้ได้ในทวารบาล จึงเอากระบองไล่ตีให้ออกไปพระอิศวรทรงกริ้วมากสั่งให้บริวารจัดการกับนายประตูผู้บังอาจทันที แต่บรรดาบริวารก็พ่ายแพ้แม้พระวิษณุและเทพอื่นๆ จะมาช่วยก็ไม่สามารถทานฤทธิ์นายประตูผู้นี้ได้ฝ่ายพระอุมาเมื่อทราบว่าพระวิฆเนศผู้โอรสกำลังถูกรุมล้อมจากพวกที่มีกำลังเหนือกว่าก็ส่งเทพนารีสองตนออกไปช่วยพระวิฆเนศจึงปลอดภัยเมื่ออีกฝ่ายเห็นว่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วก็ยอมสงบศึกแต่พอเทพนารีทั้งสองจากไปไม่มีใครคุ้มกัน พระอิศวรได้โอกาสก็ตัดศีรษะในทวารบาลทิ้งทันทีเมื่อพระอุมาได้ทราบข่าวโอรสจากฤาษีนารถก็กริ้วจัดได้นิมิตเทพนารีขึ้นพันตนส่งออกไปทำสงครามกับอีกฝ่ายทำให้ในที่สุดฤาษีนารถต้องทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยอ้อนวอนพระอุมาให้ยกโทษสักครั้งพระอุมาก็ตอบว่ายกโทษยอมสงบศึกได้แต่ต้องทำให้โอรสของพระนางมีชีวิตขึ้นมาได้เสียก่อนพระอิศวรจึงให้เทพเทวดาทั้งหลายออกช่วยกันค้นหาสัตว์ที่มีชีวิตที่พบครั้งแรกแล้ว นำศีรษะมาต่อที่คอโอรสพระอุมามีเทพองค์หนึ่งพบช้างตัวหนึ่ง ที่มีงาข้างเดียว จึงนำศีรษะช้างนั้นมาต่อ เมื่อพระอุมาเห็นโอรสมีชีวิตขึ้นมาแล้ว ก็พาไปเข้าเฝ้าพระอิศวร เพื่อขอขมาในเรื่องที่ได้ล่วงเกินมาแล้ว